ครับเพื่อนครับกำลัง รอ นะครับรอร่างทรงอยู่นะครับ รอร่างทรงอยู่ตอนนี้ ท่านคุยธุระอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้คือการเตรียมการ นะครับในวันนี้ นะครับเตรียมการในวันนี้ นะครับ ก็งวดที่แล้วเก้าห้าหนึ่งหกสามครับงวดนี้จะเป็นตัวไหนก็ ดูกันนะครับตัวนี้คือการเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม นะครับเตรียมความพร้อมแล้ว นะครับ ก็มีเรื่องของนายเสถียรครูจอมทรัพย์แล้วก็ผู้ที่เป็นพยานให้ผมนะครับซึ่งจะกราบเรียนคุณลุงนเรนทราทิตย์ นะครับใน วันนี้ นะครับวันนี้คือวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกวันนี้วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่พฤศจิกายน นะครับสองห้าหกหกนะครับ นะครับ สิบสี่พย หกหกนะครับ วันนี้สิบสี่ พฤศจิกายนหกนะครับเวลา ครับ เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับครับสวัสดีครับรอนะครับสวัสดีครับ